พี่คาเมร่อนครับ
เคียวชัน
ครับผม
พี่เจมส์อยู่ไหมครับ
ไม่อยู่ครับ
ผมจะมาสมัครเข้าแก๊งครับ
ฮะ มาจากแก๊งอะไรครับ
ไม่มีแก๊งครับ
มาเวลอะไรครับ
เออ เดี๋ยวเอาให้พี่ดูแล้วกัน
เอาอะไรนะ ได้ได้ เราชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อไว้ครับ
ไว้ทำไมเสียงเราเป็นแบบเนี้ยอันนี้ตั้งใจไหม
ตั้งใจตั้งใจเป็นเสียงนี้ครับ
โอ้โห อันนี้เลยเหรออย่างเดียวเลยเหรอ ถามจริง อุ้ยอาวุธเยอะเหมือนกันนะเนี่ยเรา
ก็ผิดครับ
ขวานสามเหรอ ไม้แดงด้วย
เฮ้ย
หนูก็มีหนูก็มีเหมือนกันหนูมี
ไม่ได้
หนูมีขวดนมแตกหนึ่งอัน
โอ้เขาเรียกว่ามีครบแล้วอย่างเงี้ย
ซื้อกล่องไหมครับ
จะมีขวดนมแตก พี่บามีคนมาส่งพัสดุอ่ะ
นี่เอามาหมดตู้เลยปะเนี่ย
หมดตู้ครับ
มีป้ามีปะ
อืมหมด
ปืนปืนมีปะ
หมดแล้วครับอืม
เหมือนรถกาเซียสเลยอ่ะ
โอเค
ผมพอรู้แล้วเขาคือใคร
เกรียนไง
ถ้าของอาวุธเยอะขนาดเนี้ย
ใครครับ
พี่นายดูไว้แน่นอนของอาวุธเต็มขนาดนี้
ใครอ่ะ ใครอ่ะ
อ่านเข้าไปเลย
พี่จะไปไหนอ่ะ
ขอบคุณครับพี่
พี่จะไปไหนอ่ะ
เจอครับ
พี่จะไปไหน
ไอ้แกงไก่
อุ้ย อุ้ยโอ้อือหือคนเรียกแก
ซื้อกล่องไหมครับ
อ่ะพี่ครับพี่ลงรถพี่
เฮ้ยใครอ่ะ ใครเรียกหนูแกงไก่อ่ะ
ไอ้แกงไก่
เฮ้ย
ว่าย่อครับ
ใครอ่ะ ไม่ยอมเฮ้ยใครอ่ะ
ลูกค้าผมครับพี่เขาจะซื้อกล่องผม
อะไรเนี่ย
ใช่ใช่
แกงไก่อะไรอ่ะ
ขอซื้อกล่องหน่อยครับพี่ซื้อหน่อยซื้อหน่อย
พอแล้ว
กล่องเท่าไหร่ครับ
เดี๋ยวโดนเปิดเลยเดี๋ยวก็โดนเปิดด้วยคนนมแตกเลย
เฮ้ยผมเลือกเลยผมมีนี่ด้วย
โดนโดนแน่
นี่
โดนแน่ นี่กล่องหลอดไฟแล้วมันไม่กลัวหรอกไอ้สีแดงๆอ่ะ กล่องหลอดไฟปลอมอ่ะ
อีกกันเลยครับใครชนะผมให้กอง
กล่องอะไรกล่องมันสูงยาวหรอวะ
ดี
เลยครับ
สอง
ไม่เป็นไรอ่ะ ไว้ไว้หมวกก็ใส่หมวกก็ใส่แพมเพิร์สอ่ะไว้ยาถูกตาย
หก
โอ้ยโอ้ยหนูจะตายหนูจะตายอีบ้า
เจ็ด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  เจ็ดเจ็ดเจ็ดงับ
อุ้ยหนูจะตายแล้วอ่ะเพนมันเลย
เจอกันครับพี่ โคตรเกลียดเลยแค่ไหว
แดง
ขึ้นแล้วเหรอ ยังเหรอ
กูหน่อยดิแล้ว รถกูหายอ่ะไอ้ตอนมึงจะไปไหนอ่ะ
ร้อยเอ้ยมีเจ็ดแปดข้าวคันอ่ะ
มึงจะปล่อยห้าร้อยโล แต่ว่าซัมเมอร์ซัมเมอร์มันรอมึงอยู่นะรอมึงทั้งคืนเลยอ่ะ
โอ้ถ้าเป็นรอทั้งคืน
ไม่ตอสกูจะบอกมึงให้นะกูจะใบ้มึงให้นะ
ครับ
ตัวเล็กๆตัวเล็กๆหน้าคมๆหน่อย ตัวเล็กๆหน้าคม
ๆโอเคครับผมจะหวัง
อืม
เนาะมันก็ต้องแบบมีความหวังเรื่องแหละเล่นไม่หวังก็ไม่รู้จะเล่นทำไมอ่ะ
แต่มึงเลือกคน แต่มึงเลือกคนได้ดีนะกูบอกไว้ก่อนแค่นั้นแหละกูพูดแค่เนี้ย
เขามากับผัวหรือเปล่า เขาไม่ใช่ <laughs> เขาบอกเขาบอกเขา
เขามาคนเดียวตอสเขามาคนเดียว
ผมไปส่งไหมครับบอส
ไปส่งไปส่งบอสหน่อยดิ
ไม่ใช่ครับคุยคนในรถ
อ้าวอ้าวมานี่ก่อนดิ
เฮ้ยเฮ้ยครับ
ครับบอส
แต่กูไปกับไอ้หนุ่มนี้ก็ได้ไม่รบกวนมึงดีกว่า
ได้ครับ
อืมว่างเกินแม่งก็ว่างเกิน
โอ้ไม่
นี่ก็ว่างเกินตัวนี้
น่าจะเก็บกันเอง
เฮ้ยเจอกันไหมตอส
เจอกันครับนะ
ตอสต่อแตดโคตรเฟี้ยวอ่ะ
ครับ
เออ
ทำอะไรดีอะบอส
บอสทำอะไรพี่เลิฟ
ปวดหัวอยู่ช่วงนี้ช่วง
ทำไมพี่เดี๋ยวเหรอ
เออแม่งไอ้เหี้ยเหนื่อย เหนื่อยจนแบบกูอยากจะเลิก
แรงด้วยยาวแรงยาว
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่รถใครอ่ะ
รถผมครับเฮ้ยเอ้ยเอ้ย
เอาจริงช่วงนี้แบบเหนื่อยจน
แรงไหมครับนะวิ่งสามร้อยอ่ะ
แรงมากน้องแรงมาก
อุ้ยอ่ามาว่ะ
ตอนเปลืองเงินเฮ้ย
ทำไมอะบอสทำไมใครใครทำบอสนะ
โอ้เยอะไอ้เหี้ย
แต่ตอนนั้นผมเห็นผมไปดูช่องบอสอยู่มั้งเมื่อกี้เห็นบอสเสียงหวานขึ้นเยอะนะ
มันมามันมามันมา ไอ้ตอส
นะครับ
วอตซีจะเปิดแล้วนะ
ครับครับ โมเล่นโมบายดีกว่านะโมบายกำลังมาเลยช่วงเนี้ย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไอ้เหี้ย
เขาเขาแนะนำให้ไปเล่นโมบายกันนะนะเอ้ย นะเขาแนะนำไปเล่นโมบายนะ น้าไปเล่นโมบายไหม
มันเป็นไม่มาไม่เอาไม่เอางานมันยุ่งกว่าช่วงนี้เดี๋ยวกันไปตอง
เออถ้าว่าซีเปิดผมว่าเราเนี่ยจะอยู่ในโลกกันเยอะนานแน่เลยบอส
นี่กูกูวางแผนไว้แล้วเว้ยว่ากูแบบ
อ่ะ
กูหยุดทำตรงนี้เลยแล้วกู
เฮ้ยไม่ได้
ไม่ไออันนี้เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริงคือ
เอางั้นเลยเหรอ
คนอื่นเขาซึมเศร้าเว้ยกูซึมเปื้อนแล้วว่ะคือไม่มีอะไรช่วยกูได้แล้วตอนเนี้ย
ไม่ก็แวะมาแต่ก็แวะมาใช่ไหมแวะมา
มึงเคยได้ feel แบบขยับทุก step โดนเจ็บทุกลายป่ะ แม่งขนาดช่วย
ไม่มันก็ผู้นำมันก็อย่างเงี้ยบอส
เออช่วยคนไปแล้วแบบน้องๆในสภาเหนื่อยเพิ่มแม่งหาว่าอะไรป่ะแม่งมีคำพูดแบบว่ากูขุนมาให้น้องตัวเองตีกูปวดหัว
เออคำนี้หยาบจริงนะ
เย็ดแม่เฮียกู
เชื่อทุกแกงจะบอกว่าสรุปให้ผมตีเหรอ
เฮียโคตรเหนื่อยเลยอ่ะจริง
เฮ้ยพักเลยนะบ้า
ๆเออนี่ใครอ่ะ
ใครเป็นไรนะ
สายแดก เนี่ยเดี๋ยวจบสิ้นเดือนเนี่ยเดี๋ยวกูจะบีบให้แบบเดี๋ยวกูจะบีบให้รอวัดตีเปิดอ่ะบีบให้ดำมันมาทำนี่ใครอ่ะฮัลโหลเป็นใครอ่ะโลไอสมพงษ์เอ้ยสมปองสมพงษ์เฮียอะไรล่ะไอปอง
ผมไปบอสเดี๋ยวจะไปคุยกันครับพี่แล้ว
เจอกันไหมน้อง
ได้ครับพี่ครับคุยกันเดี๋ยวคุยกัน จุดสิบนี่ขายฟรีใช่ไหมพี่ พี่ครับ
ฟรีฟรีฟรี
โอเคครับ
เล่นเล่นเล่น airdrop นะ
เล่น airdrop เล่น airdrop เดี๋ยวเปลี่ยนเดี๋ยวเขาเปลี่ยนชุด
ฮัลโหลครับพี่ชาย
ครับพี่รับ
ประกาศคำสั่งได้ไหมเนี่ย
อืมไม่ได้ครับพี่รับ
มานี่ดิ ยิงใครไม่ได้นะมึง เออกูโดนกูโดน มึงเอากูดิ เอากูดิกระชอก ครับอย่าเล่นลิ้นผมอ่ะ เปลี่ยนเปลี่ยนกันครับเปลี่ยนกันครับเปลี่ยนกันเปลี่ยนกันครับไม่เอาไม่เอาแล้วครับไม่เอาแล้วครับ ไม่เอาแล้วครับพี่ไม่เอาแล้วครับไม่เอาแล้วครับพี่ ไม่เอาแล้วครับพี่ เอาผมโหพี่ไม่ไม่เอาแล้วครับพี่ ไม่เอาเลยพี่ผมใส่กรอบพี่ไม่เอาแล้วครับพี่ชายใหญ่ไม่เอาแล้วครับไม่เอาแล้วครับพี่ ไม่เอาแล้วครับขอบคุณครับพี่ ไปตายไหนก็ไปนะ
เจอกันครับพี่
ชาติหมา เฮ้ย ไม่ไม่ผมไม่ได้หมายถึงพี่ผมด่าเด็กน้อยครับพี่ อย่าพี่อย่าเอาผมพี่อย่าเอาผมเอา ลิ้นในเหี้ย เล่นลิ้นนะมึงฮะมึงกูกลัวมึงเนี่ยมึงดิ ฮะไอ้รถประเสนเล็กไอ้รถเศษเล็กนี่ไง ลงมานี่ดิมึงอะลงมานี่ดิไอ้เหี้ย จะเอาใช่ไหมไอ้ไอ้เขื่อมึงเอาดิไอ้เหี้ยนี่โจรไอ้เหี้ยแม่งปล้นกูไอ้สัตว์
ยังไม่ได้ปล้นครับพี่อย่ายุ่งครับพี่
เอาดิเอาดิ
อย่าเชื่อผม
เอาแม่งดิ
เออขึ้นรถไป
เขาไม่ได้ปล้นพี่เขาบอกเขาไม่ได้ปล้น
มันปล้น เออมานี่ดิไอ้เหี้ยกูเองไอ้สัตว์
พี่เอาดิเออ
หากูเอาอ่ะไอ้สัตว์
พี่อย่าทำร้ายผม
ว้าวัยรุ่นสูตรน้ำเงิน
เอาได้แล้วแต่ไอ้เหี้ยกูเพิ่งใส่เกาะ
<laughs>
โอ้
เฮ้ยผมยังไม่เห็นเขาตีเลยนะพี่ตายได้ไงอ่ะ
โคตรเปลืองอ่ะ
เขาน่าจะเขาน่าจะโดนพิษแต่เขาลืมปั๊มก่อน
อันอันนี้อยู่กาเซียเหรอครับ
ไม่ใช่
กาเซียนพ่อมึงกำลังเป็นนายก
เอาเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับไม่ใช่
อาวุธฟอร์แก๊งจัดอะเอามาโชว์มาขอเขาแก๊งอะ
เดี๋ยวนี้พี่อัพขั้นเอานายกเข้าแก๊งเลยเหรอเนี่ย
ใช่ครับ ฮัลโหลครับกล่องเอ้ย เฮียเอากล่องไม่ต้องคืนหรอก
พี่ต่อแม่งสนุกเลย จริงเรื่องพี่ต่อแม่งสนุกจัดอะ พี่ก๊อตพี่หน่อยฮะพี่เลิฟ
อยู่บ้านอยู่บ้านเอาของไอ้ดอป
เฮียละกูกลับบ้านไงวะเนี่ย ไอ้แท็บ
พี่
มึงมารับพี่ที่ไอ้ผับกลางเมืองดิ
ผับกลางเมืองอ๋อ
ไอ้ที่ไอ้ผับไอ้โรงพยาบาลอ่ะเออ
ได้ได้ได้ ได้พี่ได้ ฮัลโหลค่ะว่าไงโทนี่
อ่ะเหรอครับเจ๊ผมไปหาที่ไหน
อ๋อตอนนี้อยู่แลนด์เขียวแต่ว่ายังไปไหนไม่ได้โฮลี่เอารถไป
เอองั้นเราหลัง airdrop ไหมเจ๊ผมเล่น airdrop เสร็จ
เอาหลัง airdrop ก็ได้เดี๋ยวรอได้
โอเคครับเจ๊โอเคครับ
ครับ
มาน้อง ไอ้เหี้ยเทสไอ้ควาย อยู่นี่ไปเลยน้อง
ไม่อยู่เนี่ยพี่
ตกรถดิรถนั่งไปไหนไม่รู้
หมดกับ
อืม ไอ้เทสมึงดูของไอ้ตัวพี่ป่ะ พี่เปิด
ทำไมอะพี่
ให้ดูให้ดู
อ้าวเทสเป็นไรอ่ะทำไมเลือด อาบมาเชียว
เออมาใส่เมื่อกี้พี่ เฮีย อุ้ย
ไอ้น้อง
อาหารอเมริกันอะคลังอาวุธอะ
สวัสดีครับพี่เลิฟ
ตั้งแต่กูคุยกับจอนเรื่องเรื่องเรื่องไฟตัวละครกูก็ไปเลยอ่ะ
อ่ะ พี่คนสวัสดีครับพี่
เดี๋ยวครับ
ตอนพี่คุยกับผมเสร็จพี่ไปงีบเหรอผมก็ว่าพี่หายไปไหน
เออดิ
ตัวปลุกมันแต่เช้าเลย ไอเห็ด
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหล
เห็นมึงเข้ามาทำอะไรวะไม่เห็นมึงทำที่อะไรยืนอยู่แลนเขียว
จบปูนไง
ใช่ครับ
หรอ
อืม
ครับ
มันมันมันมีเวลาไงจะไปสุ่มสี่สุ่มห้าทำไมอ่ะอย่างโง่ดิ
แจกของไอ้ดอกด้วยเหรอ
ตัวนี้ตัวนี้
ครับพี่
เฮียเวลามันก็มี
แก๊งลูกี้มันเอาเงินมาให้พี่ล้านห้า
อ่าอ่าผมนะครับพี่รับ ค่าเกาะ
ไม่ใช่เมื่อกี้มีใครเตะพี่ปะ
แปดเจ็ดเก้าพี่
แปดเจ็ดเก้าไม่มีว่ะ
แปดเก้าเจ็ดครับพี่เลิฟโทษทีครับ
ได้ไหมขอไปหลัง airdrop ได้ไหมครับ ใช่
ขอบคุณครับพี่เลิฟ
บอกเขาให้หยุดไง
อ่าใช่ครับ airdrop มันมาสี่ทุ่มพอดีพอตอนนี้พวกผมกำลังเซ็ตของเล่น airdrop กันอยู่ครับ
หยุดไม่หยุด
โอเคครับ ประมาณสี่ทุ่มสิบห้า
ไอ้เหี้ยถ้าพี่บินถ้าพี่บินทำแบบนี้กูว่า
ไปหาที่สภา
ทุกคนช็อกตายมั้ง
ฮะ ให้กูไปเลยก็ได้นะเขาอยู่สภา
เอ่อเขาอยู่สภาใช่ไหมตอนนี้ไอ้ก๊อตเดี๋ยวก๊อตไปเลยครับคุณริชาร์ด โอเคครับไปเลยก๊อตไปเลยไม่เป็นไรครับเดี๋ยวก๊อตเดี๋ยวก๊อตขับไปครับเขาจะได้ขับไป airdrop ทีเดียวด้วย
ไปพี่เลิฟไปด้วย
โอเคครับ
ทำอะไรพี่
สวัสดีครับ
รับกระท่อม
เฮียละแม็กกระสุนซ้ำ ต้องขอกระสุนมาอีกกู